นะที่มีโอกาส มาแสดงในร้านอาหารร้านเหล้าแห่งนี้ ขอให้พี่น้องรับทานกันอย่างอร่อย มีความสุข มีความสนุก กับทีมงานของศรรามน้ำเพชร
พี่บอกเบอร์หนูมาก็ได้เบอร์มันมีตัวเลขอ่ะ
ฟังการเพลงจากทีมงานพิพาทรักร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก
สองมาสวัสดีเจ๊
สามยี่สิบสามใช่ไหมพี่ สามแล้วก็
ตอนนี้ ส่งให้มาทัวร์เลยจากศิลปินทีมงานครับ ฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ขวามือครับน้องหันตรงกลางน้องแคทและน้องพับพิม น้องตอง น้องฝ้ายดุษฎี และน้องแนน เมื่อสักครู่ฟังเพลงไปแล้วนะครับสนุกกันไปแล้ว มาชมศิลปะวัฒนธรรมไทย ในแขนงของลิเกกันบ้างนะครับลิเกเลิกแล้วเขายังไม่กลับนะครับทางนาวาติดลมก็มีตื้อๆตอนหลังด้วยก็ใครอยากจะไปตื้อเพลินสนุกก็ลิเกเลิกแล้วอยู่กันก่อนได้นะครับ บ้านหาไม่เจอหายไปตัว ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เป็นเกียรติชมการแสดงขอบคุณลูกค้าจากร้านนาวาติลมแล้วก็ ผู้มีเกียรติทุกท่านครับเสียงปรบมือกับศิลปินทีมงานด้วยครับ ขอบคุณเสียงปรบมือพี่ป้อมนะครับ ยาวๆไปเลยครับ
ตั้งทอง เพลงน้องตัวหรือว่าน้องรุ่งหรือโตไทย และติดตามไปด้วยน้องอาร์ตน้องชายของเพลงน้องเน็ต จากบ้านบัวหลวง พร้อมด้วยน้องบอลจากบ้านสาม น้องชายเด็กน้องบิ๊ก และก็น้องเบลพร้อมด้วยคุณเกศแก้ว
นั่งหมดเหรอวะ นั่งกันยังไงอ่ะ
จากนี้มากมายหลายชีวิตสำหรับศิลปินในทีมงานพร้อมด้วย น้องนนทวัฒน์พรเทวา
นั่งคุกเข่าไปเมื่อยเลย นั่งจะมีเก้าอี้
องค์จอมกษัตริย์ เล็กติ่ง ผู้ใหญ่ ยกศักดิ์ หัวใจเป็นแผล เพราะแพ้ แค้นเคือง ท่านอยากได้เมียกลัวเสียเมืองจะเกิดเรื่อง แล้วชาญ ทั้งสี่เรา คนระนม หูทวน เข้มแข็ง กองที่จะรวม มารวมแหลก หากมันคิดมาแย่ เยอะอย่าง แผลอักเสบองค์เทพรังสรรค์เลือดสูบฉีดสร้างหวัดเสียว และสิ่งไม่สมไม่ได้ชมสักเสี้ยวก็นำมา สีเสียวใจสั่น เราควรยกทัพออกท่า เลว ไปฆ่า พวกมัน
เจริญสุข เอาน้องอันรับรางวัลจากฝั่งพิพาทเลยน้องอัน ขอลากันนิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับของ ทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับทีนี้ ก็ติดตามมาเป็นกำลังใจครับก็จะมีรางวัลมอบให้ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ขอเวลากันนิดนึงนะครับ ของใครนะครับดูด้วยนะครับหากว่าติดผิดคนแล้วเขาไม่คืนนะ
อรัญญามีเนื้อคู่แล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเนื้อคู่ของอรัญญามีนามว่าองค์ราชโอรสสุภสิทธิ์จ้ะ
แต่บอกตามตรงนะเราสอนสิงห์เนี่ยเจออรัญญาครั้งแรกรู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเลยนะ แต่คงต้องตัดใจแล้วล่ะถ้าอรัญญาบอกกับเราว่าอรัญญามีเนื้อคู่ชื่อว่าสุภสิทธิ์
แต่พ่อก็บอกมาอยู่ที่นี่ก็บอกสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตอนนี้ก็บอกฉัน เป็นชายเต็มตัวแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นชายเต็มตัวแล้ว
บอกแล้ว
ใช่ไหมค่ะ
เฮ้ยแม่จะโวยมันต้องอย่างนี้ดิวะ
ไอ้พ่อเขากินกุ้งแช่น้ำปลาผสมม้าเหรอวะ
เฮ้ยไม่มี
ไม่มีไม่มี โวยวายจังเลยวันเนี้ย
เออ
ฉันเนี่ยฉันดีใจ
ยอมยอม
ไปกินถั่วเดียวมาตั้งนานเลย
นะ ลูกฉันเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว
หายแล้ว
อีเติ้ลยังไม่หาย
เฮ้ย
อีจี้ทำไมเล่าพูดแค่เนี้ย
อีจี้ เปล่าลงมานั่งตาแดงแล้วเนี่ย
เหรอ
เออ
ยังไม่หายเหรอ
ยังเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรนะของแบบนี้ฉันเข้าใจดีมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงจะช้าจะเร็วเนี่ยคนเรามันหายไม่เท่ากันหรอกฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากกำลังใจ
โอ้น้องพี่ นี่พี่นั่งเรือมาตั้งไกล ยังจะให้พี่มารออีกเหรอเนี่ยฮะ
มาเร็วลูกสุภสิทธิ์ผู้หญิงมารอแล้ว
ไม่นานหรอกมา
มาลูกมามาเร็วเข้า ทำไม
เสด็จพ่อ
ฮะ
เห็นไหมมาแล้ว
ทำไม เสด็จพ่อรีบมาขนาดนั้นเนี่ย
ไม่รีบอะไรแล้วผู้หญิงมารอขนาดนี้แล้วนะ
เสด็จพ่อก็บอก
ทำหน้าทำตาให้มันทีด้วยเล็บสิงสหาย
แม่รับขวัญเพื่อนรักไม่เจอกันนานเลย
โอ้โห นี่เราตามตัวลูกชายกลับมาได้พอดีพอรู้ว่าน้องแสงโสมมารอเนาะไม่ห่วงเที่ยวเล่นอะไรดีอกดีใจใหญ่เลย
แม่ขอบใจที่อุตส่าห์ไปตามมาให้
อ้าวโน่นโน่นโน่น ลูกชายไอ้โดกลับมาพ่อตาแม่ยายยังไงลูก
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ
เออรู้แล้วโน่นแสงโสมพระกุมารของเจ้าแสงโสมไหว้เสด็จพี่สุภสิทธิ์สิลูก
หม่อมฉันแสนโสมถวายบังคมเพคะ
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
พระเจ้าค่ะ
จะรีบไปไหน
กระหม่อมอะ
เออ
กระหม่อมจะพาน้องนาวาไปท่องเที่ยวราตรีคืนนี้
ขอได้ชัดเต็มที่กระหม่อมไม่เคยกระหม่อมกลัวกลัวพระเจ้าค่ะ
ฮะ ชายแล้วน้องกลัว
กูอยากจะโดดน้ำลงไปถีบแล้วเกิน
เอาไปถีบน้องทำไมแล้วน้องกลัว
เหรอไม่ต้องรีบกูไม่ต้องรีบเดี๋ยวกลับไปส่งน้ำเพชรเดี๋ยวเขาย้อนกลับมาใหม่ก็ได้
เขามีรถมาส่วนตัว
ลูกรัก เอาเอาเอาละเอาละเล็บสิง
ว่ายังไง
เพื่อนคิดเห็นเหมือนเราไหมไอเราก็ผ่านเรื่องงามยามดีมามากมายแล้วฉันไม่อยากจะร่วมรับตัดตอนเปลี่ยนจากพิธีหลังน้ำสังเป็นส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือนหอดีไหมเล่า
เสด็จพ่อ
เพื่อนนี่คิดเหมือนเราเป๊ะเลยดีเหมือนกันไหนๆเลิกยามก็เลยมาไกลแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ส่งตัวเข้าหอเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดงานแต่งให้
อ้าวแล้วเพื่อนไม่คล้องขัด
ไม่คงขัดเลย
ฉันไม่เห็นด้วยแล้วนะ
เอาตามนี้เลยเพื่อน
มาเลยลูก มาเนี่ย
เดี๋ยวกระหม่อมไม่พร้อม
ทางนู้นมีอะไรจะสอนลูกไหม
พร้อมเต็มที่แล้วล่ะ
พร้อมเต็มที่
เดี๋ยว
ถ้าอย่างนั้น ไปเลยลูก
ไปไม่เอา
ไปเสด็จแม่
เอา มากนะลูกนะ
เสด็จพ่อ รอลูกก่อน เสด็จพ่อโอ้ยสโล สโลสโลไอ้สโลปล่อยที่
อุ้ย
นี่
อะไรเนี่ยคะเสด็จพี่
ความเรื่องมันก่อนปล่อยเตอแกของพี่ไม่เต็มใจนะ
เสด็จพี่
ปล่อยที่หน้าชายเลย แล้วนี่
ต่อยของฉันทำไมอ่ะ
เอ้าเสด็จพ่อไม่ได้บอกเหรอ
เรื่องอะไรเบคะ
เราจะแต่งงานไม่ปรึกษาดูนิสัยยายพรก่อนเลย
ทำไมเบคะ
นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
นี่เป็นผู้ชายฟ้าดิน
ฮะ
เออ ใช่ รับไม่ได้เหรอเสด็จพ่อ
รับได้ไหมคะ
เฮ้ย
โอ้ย ตามหามานานแล้วว่า
จะบ้าเราตามหาคนซาดิส
ทำไมล่ะ
แต่สองพี่ซาดิสจะแต่งงานเลยไม่ต้องแต่งเราไปหาคนอื่นดีกว่า
ไม่จะเอาคนเนี้ย
ฮะ ชอบ
ก็เลยเป็นพระผู้มั่น
รับได้เหรอ
รับได้สิ
แน่ใจนะ
แน่ใจไม่กลัวด้วย
กลัวด้วย เออได้แล้วก่อน
ขอแรงกว่าเมื่อกี้หน่อย
คนบ้าในชอบคนซาดิส ความรักมันต่อยปล่อยเติมเกม ทั้งที่ที่เต็มใจนะ องค์สุภสิทธิ์ ต้องคิดหนักแหละ เดี๋ยวรักเดี๋ยวร้ายชอบเหรอชอบเหรอชอบเหรอ ชอบเปล่าฮะ นี่ซ้ายนะ แต่ขวานี่สับไปแล้ว ไหวไหม
ไว้
ไหวลุกขึ้นมา
ไป
เร็ว โอ้โหเก่งโต๊ะหน้าเลย
เอาจะกลัวเลย
ลึกเหลือเกิน
ที่เต็มเหนียวไปเลยเลย
ลิ้นดีด้วย
มีของดีอยากรู้อาถามว่านะอร่อยอยากรู้ว่าวันนี้ต้องรู้ให้ได้
นี่ เช้าก็ตกเย็นก็ตก เฮ้ย มีสปริงดีด้วย ลองว่าเฮ้ยมันไต่ผ่าเลย ไม่เช้าก็ตับ แตกตายไหวนะ ไหว
แล้วเฮ้ยตี
ไอ้
ตี
ไอ้ เอ้ยไหนเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวปีนก็เป่าหรอก ไหวเปล่า
ไหว
ชอบเปล่า ข้างในมีโซ่รออยู่มาเข้ามานี้ ตามมา
จะมีผัวครั้งแรกเจ็บขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
อยู่แบบจำเป็นที่ไม่มีความรักก็ให้กับนาง
อ่ะเขาช้างไปไหนเนาะนี่ โอ้มาเป็นขบวนเลย